สำหรับการช่วยเหลือ 5 คนไทยนะคะที่ยังถูกควบคุมตัวอยู่ที่กัมพูชาอยู่ในเรือนจำนะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวไว้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะว่าเตรียมที่จะยื่นอุทธรณ์ในสัปดาห์หน้าแล้วก็เชื่อว่าศาลกัมพูชานั้นจะมีการพิจารณาให้ความชัดเจนโดยเร็วนะคะพร้อมยืนยันว่าคนไทยทั้ง 7 คนนั้นไม่ได้ถูกจับบนพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ค่ะ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีกล่าวในรายการเชื่อมั่นประเทศไทยกับนายกอภิสิทธิ์ว่าในสัปดาห์หน้ารัฐบาลไทยจะยื่นอุทธรณ์ต่อศาลกัมพูชาเพื่อขอประกันตัวคนไทยอีก 5คนที่เหลือที่ถูกทางการกัมพูชาจับกุม
ในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องทั้ง 7 คนเนี่ยอย่างเต็มที่ นะครับในชั้นนี้ขณะนี้มี 2 ท่านได้รับการประกันตัวแล้ว นะครับแต่ว่า ในสัปดาห์หน้านะครับเราได้มีการยื่นอุทธรณ์สำหรับอีก
ให้ได้รับการประกันตัวเช่นเดียวกับนายพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์
5รายนะครับแล้วก็พยายามที่จะผลักดันอย่างเต็มที่
สสกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์และนางนัฤมลจิตวรัตนา
กมพูชาเองได้มีการออกแถลงการออกมานะครับซึ่งทำให้ผมเข้าใจว่าภายในสัปดาห์หน้านะครับหรือในระยะเวลาใกล้นี้
ที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวไปแล้วก่อนหน้านี้ โดยเชื่อว่าในสัปดาห์หน้าศาลกัมพูชาจะมีความชัดเจน
น่าจะได้ข้อยุติในชั้นศาล
ว่าจะอนุญาตให้ประกันตัวคนไทยที่เหลือหรือไม่
นะครับซึ่งก็จะเป็นจากนั้นก็จะเป็นจุดที่เราก็จะต้องมีการดำเนินการในส่วนของฝ่าย
ทั้งนี้ยืนยันว่าคนไทยทั้ง 7 คนนั้นไม่ได้ถูกจับกุมบนพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์
บริหารต่อไป สิ่งที่ผมอยากจะเรียนก็คือว่าหลังจากที่ผมจัดรายการ
และหลังจากเรื่องของคนไทยที่ถูกจับกุมตัวคลี่คลายแล้วรัฐบาลจะหาแนวทางแก้ไขปัญหาแนวชายแดน
นี้แหละครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็มีพี่น้องประชาความห่วงใยของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศที่มีต่อคนไทยทั้ง 7 คน
และวางข้อกำหนดการปฏิบัติเกี่ยวกับแนวชายแดน
นะครับแล้วก็ รัฐบาลก็เดินหน้าอย่างเต็มที่ในการที่จะช่วยเหลือทั้ง 7คน
โดยเฉพาะการช่วยเหลือคนไทยที่ถือเอกสารสิทธิ์ที่ดินในพื้นที่ทับซ้อน
นะครับแล้วก็มั่นใจว่าในสัปดาห์หน้าจะมีความคืบหน้าไปอีกพอสมควร
ที่เรื้อรังมานานถึง 30 ปี
นะครับและหลังจากนั้นก็จะกำหนดแนวทางที่เหมาะสมเพื่อสะสาง
แม้คนไทยจะถือเอกสารสิทธิ์ในบริเวณดังกล่าวและได้เสียภาษีมาอย่างต่อเนื่อง
แก้ไขปัญหาทั้งในเรื่องของประชาชนในพื้นที่ ทั้งในเรื่องของแนวปฏิบัติตาม
บนพื้นฐานของการรักษาสิทธิและอธิปไตยของประเทศและประชาชนไทยอย่างเต็มที่
บริเวณชายแดนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหานี้ โดยทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดนั้นขอยืนยันว่ารัฐบาลด้วยความห่วงใยพี่น้องคนไทยทั้ง 7 คนนะครับขอยืนยันว่ารัฐบาลนั้นได้เดินหน้า ในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องทั้ง 7 คนเนี่ยอย่างเต็มที่นะครับในชั้นนี้ขณะนี้มี2ท่านได้รับการประกันตัวแล้วนะครับแต่ว่าในสัปดาห์หน้านะครับเราได้มีการยื่นอุทธรณ์สำหรับอีก5รายนะครับแล้วก็พยายามที่จะผลักดันอย่างเต็มที่ กัมพูชาเองได้มีการออกแถลงการออกมานะครับซึ่งทำให้ผมเข้าใจว่าภายในสัปดาห์หน้านะครับหรือในระยะเวลาใกล้นี้น่าจะได้ข้อยุติในชั้นศาลนะครับซึ่งก็จะเป็นจากนั้นก็จะเป็นจุดที่เราก็จะต้องมีการดำเนินการในส่วนของฝ่ายบริหารต่อไป
สำหรับกรณีที่มีการเพิ่มกำลังทหารหน่วยรบพิเศษบริเวณชายแดนอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนายกรัฐมนตรีเห็นว่าเป็นการปรับเพิ่มกองกำลังตามปกติ เพราะที่ผ่านมามีความเคลื่อนไหวในลักษณะนี้มาโดยตลอด อย่างไรก็ตามค่ะรัฐบาลยังคงติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง ส่วนที่มีความกังวลว่าอาจจะเกิดความเสี่ยง เกิดการกระทบกระทั่งกันนั้น ก็เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ในระดับพื้นที่สามารถประสานกันได้ โดยในสัปดาห์หน้าจะพูดคุยเรื่องปัญหาชายแดนร่วมกันทั้งสองฝ่าย
เวลานานแล้ว 30 ปี
ส่วนที่นายซกอาน
แล้วก็มีแนวปฏิบัติซึ่งจะป้องกันไม่ให้ชุมชนขยายแต่กลับมากระทบพี่น้องประชาชนคนไทย
รองนายกรัฐมนตรีกัมพูชาจะเดินทางมาที่ไทยนั้น นายกรัฐมนตรีบอกว่าก็เป็นการมาหารือกับนายสุวิทย์คุณกิติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับเรื่องปราสาทพระวิหารเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกที่จะมีขึ้นในครั้งหน้าค่ะ
แต่สิ่งที่ต้องย้ำเช่นเดียวกันนะครับก็คือว่าความเข้าใจที่บอกว่า บุคคล 7 คนเนี่ยถูกจับ บนพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์นั้นเนี่ย ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง นะครับอันนี้ผมได้ดูจากวิดีโอ ได้ดูจากภาพถ่ายทางอากาศนะครับแล้วก็ได้มีการที่